สวัสดีครับทุกคน ทักข้อความแล้วไม่ได้ตอบ คอมเมนต์แล้วไม่ได้ตอบ ไม่ได้ไปไหนนะครับ พาทุกคนมาเก็บหน่อไม้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าเป็นหน่อไม้หวานนะครับ ไผ่หวานนะครับผม ไผ่หวานที่อร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวมาเก็บดูก่อนว่าวันนี้จะได้เยอะแค่ไหน ไปกันเลยครับผม นี่เลย โอ้ ก็เจอ มีอยู่เยอะเลยเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนครับ จากต้นนี้จะได้สักกี่หน่อ โอ้ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย โอ้โห กอนี้ได้มาหกหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกด้านในนะครับผม ไปด้านในอีกที โอ้โห ตรงนี้เยอะเลยครับ เยอะมาก เยอะมากนะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆครับ อื้อหือ ดูสิครับ เนี่ยเป็นไผ่หวานนะครับ ไผ่หวาน เดี๋ยวเก็บกันเลยดีกว่า อื้อหือ ดูสิครับ สดๆกันเลย โอ้โห มาดูใกล้ๆเลยครับ นี่เลย เห็นไหม นี่เลย เราเก็บกันสดๆกันเลยนะครับ จากต้นเลยนะ ยังมีอีกเยอะเลยนะ มีอีกเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นอีกนะ มีอีกหลายกอครับผม เนี่ย มีอีกหลายกอนะ ไปดูกันเลยครับ กอนี้มีไหมเอ่ย เดี๋ยวกอนี้ก็มีนะ กอนี้ก็มีนะครับ นี่เป็นไผ่หวานนะครับ ไผ่หวานน้ำผึ้ง เขาบอกไผ่หวานน้ำผึ้ง อื้อหือ นะ แล้วเอากอละสองสามหน่อ ให้โตเป็นไผ่บ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นด้วย ใช่ไหมฮะ อื้อหือ ก็ยุงก็จะเยอะหน่อยนะ ยุงก็จะเยอะหน่อย ครับผม ดูต้นนี้จะมีเยอะไหม โอ้ มองเห็นเลยนะ มองเห็นเลย โอ้โห ได้เยอะทีเดียว มาดูใกล้ๆ สิ โอ้โห นะครับ ก็ยังมีอีกที่เพิ่งจะโผล่พ้นจากดินมานะครับ เนี่ย วันนี้เราก็ได้มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะพอแกงละ แต่อันนี้ต้องเอาต้มจิ้มน้ำพริกนะครับ จะอร่อยมาก มีอีกหลายกอนะครับ ก็ประมาณอีกสองสามกอ นี่แหละฮะ ก็จะยังพอมีหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทยอยมาเก็บแล้วกันนะครับผม ก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับที่จะเอาไปทำกับข้าวนะครับ นี่ฮะ ได้ทั้งลวก ต้มจิ้มน้ำพริกนะครับ แล้วก็อาจจะทำแกงบางส่วนนะครับ ก็เป็นหน่อไม้ที่หวานอร่อยมากนะครับผม เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันกินดีกว่านะ โอ้โห เนี่ยครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่เลย ก็อันนี้ก็ไปเก็บมานะครับ จากต้นเลยนะครับ จากกอไผ่สดๆ เลย อันนี้ไผ่อะไรนะ ไผ่หน่อไม้หวานนะครับ พันธุ์เพชรน้ำผึ้งนะครับ นี่เลยนะฮะ ถ้ามาที่ไร่ทุเรียนเพชรอำนวยพรนะครับ เนี่ย ไร่อุดมสุขฝายตาสวนได้กินแน่นอนนะครับ เรียกหาได้เลยนะเนี่ย มีทั้งไผ่หวานกิมซุงใช่ไหมฮะ กิมซุง มีทั้งกิมซุง แล้วก็มีทั้งเพชรน้ำผึ้งนะครับ นะฮะ มาได้เลยครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ